Be happy again.
I got the sneaking suspicion that we're not giving the people what they want.
Let's give the people what they want.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนัง Joker: Folie à Deux ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย ภาพยนตร์ดราม่าภาคต่อของ Joker ปี 2019 ที่จะเล่าถึงเรื่องราว หลังจากที่อาเธอร์เฟล็กเข้าโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยทางจิตประจำเมืองอาร์คแฮมแล้วพบเจอกับหญิงสาวที่ชื่อลีควินเซลหรือฮาร์ลีควินเขาได้หลงรักเธอแบบสุดตัว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดราม่ามิวสิคัลในครั้งนี้ ที่เป็นผลงานของผู้กำกับคนเดิมอย่างท็อดฟิลิป Joker: Folie à Deux คงยังได้นักแสดงนำคนเดิมอย่างวาคิน ฟินิกในบทของอาเธอร์เฟล็กหรือโจ๊กเกอร์ตามด้วยนักแสดงชุดใหม่อย่างเลดี้กาก้าในบทของลีควินเซลหรือฮาร์ลีควินและสมทบด้วยเบรนแดนกลีสัน แคทเธอรีน คีเนอร์ เจคอบ ลอฟแลนด์ ซาซีบีด และซัฟคูแกนที่ร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ เล่าถึงอาเธอร์เฟล็กนักแสดงตลกผู้ล้มเหลวในชีวิต ได้พบหญิงผู้เป็นรักแท้ของเขาอย่างฮาร์ลีควินในขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยทางจิตประจำเมืองอาร์คแฮมเพื่อรอการไต่สวนจากเหตุการณ์ก่ออาชญากรรมของเขาในร่างโจ๊กเกอร์ขณะที่กำลังต่อสู้กับการมีบุคลิกสองด้านของตัวเองอาเธอร์ไม่ได้เสียศูนย์เพราะความรักเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้พบกับเสียงดนตรีที่อยู่ในตัวเขาเสมอ Joker: Folie à Deux ตัวหนังเต็มไปด้วยเสียงเพลงจริงๆ แต่ก็ผสมไปด้วยความดราม่าแบบหนักหน่วงเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ตัวหนังทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ ซึ่งส่วนใหญ่หนังจะทำให้เราเห็นว่าโจ๊กเกอร์คนนี้นั้นเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถรักเป็นและก็เจ็บเป็นแตกต่างไปจากจักรวาลอื่นแน่นอนครับ ส่วนด้านขอความรักนั้นส่วนตัวดูไม่ค่อยอินกับหนังเท่าไรเลยใน part นี้ อาจจะเนื่องด้วยตัวละครของเลดี้กาก้านั้น ไม่ได้สร้างความผูกพันให้กับผู้ชมได้มากนัก และส่วนใหญ่ก็ดูจะเด่นในเรื่องของการร้องเพลงอย่างเดียว หนังจะเดินเรื่องในฉากของศาลและโรงพยาบาลผู้ป่วยทางจิตเยอะแล้ว ก็มีร้องเพลงเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำคนดูผิดหวังจริงๆ คิดว่าเป็นจุดที่ฉากมนไม่เหมือนในตัวอย่างนี้ล่ะครับ ซึ่งในตัวอย่างนั้นมีฉากที่อาเธอร์และฮาร์ลีควินออกมาเต้นอยู่ตรงบันไดคือในหนังไม่มีเลยครับสำหรับฉากนี้แถมในตัวอย่างแถบจะ spoil เกือบหมดแล้วล่ะครับสำหรับภาคนี้ ที่ตัวชื่นชอบนั้นก็เป็นการเดินเรื่องของหนังนี้ล่ะที่ดูมีความขลังเหมือนเดิม แต่จะมีบางประเด็นเท่านั้นที่ดูสาเหตุเลยครับ และตัวหนังดันไม่ได้เฉลยอะไรให้คนดูเข้าใจด้วยที่แบบปล่อยผ่านไปเลย ส่วนใน part ของตัวละครนั้นในภาคนี้ตัวหนังจะทำให้เรานั้นมองตัวของอาร์เธอร์เฟล็กหรือ Joker เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มีภาวะป่วยทางจิตแค่นั้นทำให้คนดูคิดว่าตัวละคร Joker นี้สามารถจะเป็นใครก็ได้ และถือว่าอาร์เธอร์นั้นก็แค่เป็นหนึ่งคนที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็น Joker ครับ ส่วนใน part ของฉากจบนั้นอันนี้ขัดใจดูอยู่พอสมควรครับ ซึ่งตัวหนังสามารถจบได้หลายแบบเลยแต่ตัวของท็อดฟิลิปเลือกจะจบแบบตัดบทตัวละครแบบสุดๆ ใน part ของนักแสดงนั้นอันนี้คือคุณภาพอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของวาคีนฟินิกซ์เขาก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีเหมือนภาคแรก แต่การกลับมาครั้งนี้ตัวละครของเลดี้กาก้ากลับดูเด่นกว่าเยอะเลยแถมตัวละครของเธอยังดูลึกลับ และก็ไม่ได้เปิดเผยภูมิหลังมากนักอีกด้วย ที่เป็นแฟนหนังของ Joker แล้วอยากสัมผัสความเป็นมนุษย์แบบท่องแท้พร้อมเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงสุดไพเราะก็บอกเลยครับ คุณไม่ควรพลาดกับ Joker Folie À Deux ภาพยนตร์ดราม่า musical เนื้อเรื่องสุดเข้มข้นผสมไปกับเสียงเพลงอันไพเราะของเลดี้กาก้าที่ตัวหนังเดินเรื่องดี ที่จะทำให้คนดูต่างมองว่า Joker นั้น ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่รักได้ และเจ็บเป็นแต่ก็น่าผิดหวังที่ฉากบางฉากกลับถูกตัดออกไปแบบงงๆสำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ 7 เต็ม 10 ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้นผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ